พร้อมที่จะทดสอบความฝันหรือยัง เอาล่ะ ตอนนี้คุณอาจพูดกับตัวเองว่า ฉันมีความฝันที่ควรค่าแก่การไขว่คว้า แล้วไงต่อล่ะ ฉันจะรู้ได้ยังไง ว่าฉันจะไล่ตามความฝันนั้นได้สำเร็จหรือเปล่า คำถามนั้นจะนำเราไปสู่คำถามที่กลายเป็นเนื้อหาทั้งสิบบทของหนังสือเล่มนี้ หนึ่ง ความเป็นเจ้าของ ความฝันที่เป็นของเราจริงเหรอ สอง ความชัดเจน เราเห็นภาพฝันชัดเจนหรือเปล่า สาม เป็นความ ความเป็นจริง ปัจจัยต่างๆที่ทำให้ความฝันสำเร็จนั้นอยู่ในการควบคุมของเราหรือเปล่า สี่ ความปรารถนา ฝันนั้นกระตุ้นให้เราไขว่คว้าหรือไม่ ห้า เส้นทาง เรามีแผนการที่จะมุ่งสู่ฝันหรือยัง หก คนรอบตัว มีคนที่จำเป็นต่อความฝันของเราหรือยัง เจ็ด ต้นทุน เราเต็มใจลงทุนเพื่อฝันหรือไม่ แปด ความมุ่งมั่น เราเข้าใกล้ฝันแค่ไหนแล้ว เก้า การเติมเต็ม การทำสิ่งต่างๆเพื่อมุ่งสู่ฝันนั้นทำให้เรามีความสุขหรือเปล่า สิบ คำถามสำคัญ ฝันของเราเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นหรือไม่ ผมเชื่อว่าหากเราตอบคำถามทุกข้ออย่างจริงจัง มองตัวเองโดยไม่ลำเอียง และคำตอบเป็นใช่ทุกข้อ ความเป็นไปได้ที่เราจะบรรลุความฝันก็มีสูงมาก ยิ่งตอบใช่ได้มากเท่าไหร่ การทำให้บรรลุฝันก็ยิ่งใกล้ความจริงมากเท่านั้น ผมเชื่อจากใจจริงว่าทุกคนสามารถจินตนาการถึงความฝันที่มีค่าได้ และสามารถบรรลุฝันนั้นได้ด้วย ไม่ว่าในสายตาคนอื่น ฝันของเราจะเล็กใหญ่หรือเพ้อเจ้อขนาดไหน หากคำตอบของคุณคือใช่ มันก็เป็นไปได้ ในโลกนี้มีคนแค่สองประเภท นักปฏิบัติกับนักฝัน นักปฏิบัติจะรู้ดีว่าตัวเองมีเป้าหมายอยู่ที่ไหน แต่นักฝันจะไปถึงเป้าหมายนั้นเรียบร้อยแล้ว โรเบิร์ต ออเบน โรเบิร์ต ออเบน นักร่างสุนทรพจน์และนักแสดงตลกกล่าวไว้ว่า ในโลกนี้มีคนแค่สองประเภท นักปฏิบัติกับนักฝัน นักปฏิบัติจะรู้ดีว่าตนเองมีเป้าหมายอยู่ที่ไหน แต่นักฝันจะไปถึงเป้าหมายนั้นเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ ถ้าคุณมีฝันแล้วก็จงทดสอบ และไล่ตามความฝันนั้นไป เนื้อหา สองสาม หน้าต่อไปนี้จะเป็นบททดสอบความฝัน ซึ่งจะช่วยวัดว่าตอนนี้คุณพร้อมที่จะไล่ตามความฝันแค่ไหนแล้ว ผมขอแนะนำให้คุณทำแบบฝึกหัด ทำแบบทดสอบนี้ก่อนที่จะอ่านหนังสือเพราะยิ่งคุณทดสอบและเตรียมตัวก่อนมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งมีโอกาสเห็นความฝันของตนเองเป็นจริงมากขึ้นเท่านั้น แบบทดสอบความฝัน ผมสร้างแบบทดสอบความฝันนี้ขึ้นเพื่อช่วยให้คุณทดสอบความฝันได้ง่ายขึ้น คุณต้องตอบคำถาม สาม ข้อย่อยในแต่ละคำถามใหญ่ โดยตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้หาคนที่รู้จักเรามาสามคนเพื่อประเมินแบบทดสอบนี้ หากเรายังไม่เคยบอกความฝันให้แก่คนเหล่านั้นรู้ ก็บอกเสียเดี๋ยวนี้เลย จากนั้นให้คนเหล่านั้นทำแบบทดสอบนี้โดยประเมินจากตัวคุณ และให้เขาให้คะแนนว่าคุณมีโอกาสจะบรรลุความฝันหรือไม่ จากหนึ่งวงเล็บไม่มีโอกาสเลย ถึงสิบ สำเร็จแน่นอน หนึ่ง ความเป็นเจ้าของ ความฝันนี้เป็นของเราจริงหรือ ก หากทำความฝันสำเร็จ เราจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดบนโลกใบนี้ ขอ ฉันแบ่งปันความฝันให้แก่ผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ฉันรัก คอ ความฝันของฉันถูกผู้อื่นท้าทาย แต่ฉันก็ยังยึดมั่นในฝันนั้น สอง ความชัดเจน เราเห็นภาพฝันชัดเจนหรือเปล่า ก็ฉันสามารถอธิบายถึงแก่นสำคัญของความฝันได้ด้วยประโยคเพียงประโยคเดียว ขอ ฉันสามารถตอบได้เสมอว่าอะไรคือความฝันของตัวเอง คอ ฉันสามารถเขียนเรื่องความฝันของตัวเองออกมาได้โดยมีองค์ประกอบหลักๆและเป้าหมายอย่างชัดเจน สาม ความเป็นจริง ปัจจัยต่างๆที่ทำให้ความฝันสำเร็จนั้นอยู่ในการควบคุมของเราหรือเปล่า ก ฉันรู้ว่าพรสวรรค์ของตัวเองคืออะไร และความฝันของฉันก็ใช้ความสามารถนั้นเป็นพื้นฐานหลัก ขอ นิสัยและการฝึกฝนต่างๆที่ฉันทำอยู่ทุกวันนี้ ช่วยให้ฉันมีความสามารถที่จะทำให้ความฝันสำเร็จได้มากขึ้น คอ แม้จะโชคร้ายมีคนขัดขวางหรือมีอุปสรรคครั้งใหญ่ ฉันก็จะบรรลุความฝันอยู่ดี สี่ ความปรารถนา ฝันนั้นกระตุ้นให้เราไขว่คว้าหรือไม่ ก็ฉันคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรอื่นได้อีก นอกจากทำความฝันของตัวเองให้สำเร็จ ขอฉันคิดถึงความฝันทุกวันตั้งแต่ลืมตาตื่นจนเข้านอน คอ ความฝันนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับฉันมาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีแล้ว ห้า เส้นทาง เรามีแผนการที่จะมุ่งสู่ฝันหรือยัง ก็ฉันเขียนแผนไว้แล้วว่าจะทำความฝันให้สำเร็จได้อย่างไร ขอฉันเอาแผนนี้ไปให้คนที่นับถือวิจารณ์อย่างน้อยสามคน คอฉันเปลี่ยนแปลงสิ่งสำคัญและนิสัยการทำงานต่างๆเพื่อนำแผนนั้นมาใช้ หก คนรอบตัว มีคนที่จำเป็นต่อความฝันของเราหรือยัง ก็รอบตัวฉันมีคนคอยเป็นกำลังใจให้และคอยบอกข้อดีข้อเสียอย่างจริงใจ ขอฉันหาคนรอบตัวที่มีทักษะที่ฉันไม่มีเพื่อมาช่วยให้ความฝันของฉันสำเร็จ คอฉันแลกเปลี่ยนทัศนะเกี่ยวกับความฝันกับคนรอบตัวและให้คนเหล่านั้นร่วมเป็นเจ้าของความฝันด้วย เจ็ด ต้นทุน เราเต็มใจลงทุนเพื่อฝันหรือไม่ ก็ฉันสามารถคำนวณต้นทุนเพื่อความฝันที่ตัวเองจ่ายไปแล้วได้ ขอ ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะยอมเสียอะไรได้บ้างเพื่อให้บรรลุความฝัน คอ ฉันจะไม่ยอมลดค่าของตัวเอง เสียสุขภาพหรือทำลายครอบครัวเพื่อให้บรรลุความฝัน แปด ความมุ่งมั่น เราเข้าใกล้ความฝันแค่ไหนแล้ว กฉันบอกได้ว่าตัวเองผ่านอุปสรรคใดมาแล้วบ้าง ระหว่างการไล่ตามความฝัน ขอฉันทำทุกสิ่ง ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนเพื่อให้บรรลุความฝัน คอฉันเต็มใจทำสิ่งที่ยากลำบากเพื่อที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและเติบโตของตัวเองและนำไปสู่การบรรลุความฝัน เก้า การเติมเต็ม การทำสิ่งต่างๆเพื่อมุ่งสู่ฝันนั้นทำให้เรามีความสุขหรือเปล่า กฉันยอมละทิ้งอุดมคติเพื่อให้ความฝันกลายเป็นจริง ขอ ฉันเต็มใจที่จะใช้เวลาเป็นปีหรือแม้แต่สิบปีเพื่อให้บรรลุความฝัน เพราะมันสำคัญต่อฉันจริงๆ คอ ฉันสนุกกับการไล่ตามความฝันมาก และถึงแม้ว่าจะล้มเหลว ฉันก็เชื่อว่าได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าแล้ว สิบ คำถามสำคัญ ฝันของเราเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นหรือไม่ ก็ฉันบอกได้ว่านอกจากตัวเองแล้วมีใครอีกบ้างที่ได้รับประโยชน์จากความฝันของฉัน ขอฉันพยายามสร้างทีมที่มีจิตใจในการบรรลุความฝันด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว คอ สิ่งที่ฉันทำเพื่อให้ความฝันสำเร็จนั้นจะมีผลไปอีก ห้าถึงยี่สิบ ปี หรือแม้แต่ร้อยปีข้างหน้า หากคุณสามารถตอบใช่กับทุกคำถามได้ โอกาสที่ความฝันของคุณจะผลิดอกออกผลก็มากไปด้วย หากมีข้อใดที่คุณตอบไม่ใช่ เราต้องกลับมาสำรวจตัวเองว่าเราตอบคำถามนั้นอย่างซื่อสัตย์กับจุดยืนของตัวเองหรือไม่ ใช้เวลากับมันและทำแบบทดสอบที่อยู่ตอนท้ายของแต่ละบทไปเรื่อยๆ เราควรปรึกษากับคนทั้งสามที่ประเมินแบบทดสอบนี้ให้ คำตอบของคนเหล่านั้นเหมือนกับของคุณไหม หากไม่ตรงให้ถามเหตุผลจากเขา สำหรับคะแนนรวม หากคุณได้ต่ำกว่าสิบ ให้ถามว่าฉันต้องทำอย่างไรเพื่อให้ได้สิบ ฟังคนเหล่านั้น จดบันทึก ฟังคำตอบให้ชัดเจน อย่าเข้าข้างตัวเอง จงจำคำที่แจ็ค โรเซนบรัม ที่ปรึกษาทางด้านการจัดการกล่าวไว้ว่า หากมีใครสักคนบอกว่าคุณเป็นม้า หมอนั่นเป็นคนบ้า หากมีคนสามคนบอกว่าคุณเป็นม้า พวกนั้นรวมหัวกันหลอกคุณ แต่มีคนสิบคนบอกว่าคุณเป็นม้า ก็ถึงเวลาแล้วที่จะไปหาอานมาใส่ให้ตัวเอง